เพื่อนครับเดี๋ยวผมจะเอา ไตรโคเดอร์มาที่ผมผสมน้ำเอาไว้เนาะ กับปูนโดโลไมต์เนาะไปรดทุเรียนนะครับเพื่อน เนาะถ้าเพื่อนตามคลิป เมื่อคลิปแรกๆไปอ่ะ ผมก็จะปูนไดโดไมต์นะครับผมมันเป็นสารปรับปรุงดินเนาะผสมไปในน้ำเนาะแล้วก็ไตรโคเดอร์มาที่ผมผสมกับข้าวเนี่ยใส่ลงไปเนาะ นะครับ แล้วผมก็ตักน้ำนะฮะ ตักน้ำขึ้นมา ในถังนี้นะครับแล้วก็เทลงไปอ่ะเดี๋ยวเราไปรดด้วยกันแล้วผมก็จะมีไอ้น้ำหมักปลาที่ผมหมักเอาไว้เนี่ยเพื่อน ใส่ลงไปนะครับการใส่ก็ใส่ไปเถอะ1 2 3 4ก็ใส่ไปนะครับผมแต่อย่าใส่เยอะเพราะทุเรียนเนี่ยมัน ถ้าทุเรียนเล็กอ่ะจริงๆไม่ควรใส่เลยน้ำหมักปลาใช้แค่ไตรโคเดอร์มากับ ปูนไดโนไมต์พอนะครับอ่ะผมไปตักน้ำนะเพื่อนนี่คลิปผมไม่ตัดต่อนะเพื่อนนะ อ่ะตักน้ำมา ไม่ตัดต่อนะเพื่อนเอาแบบเรียวๆเลย อุ้ยเฮียโทษครับ <laughs> อ่ะ ผมก็จะเทลงไปครับเดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อนนะ อ่ะเทลงไป นับ1 2 3นะง่ายๆนะเพื่อนนะ เนี่ย 1 2 3อย่างนี้พอเพื่อนแล้วคน นี่แหละ อ่ะไปรดทุเรียนกันเพื่อน ผมจะมีทุเรียนเล็กนะกับทุเรียน2 ปีเนาะอ่ะเดินไปกันเพื่อน เอาอย่างนี้หน่อยทางลัด เนี่ยผมไม่ตัดต่อนะเพื่อน เอาเร็วๆเลยผมก็ใช้อย่างเงี้ยแหละ ผมเกษตรคนจนไม่มีระบบน้ำดีปกติถ้าเขา คนมีตังค์ก็จะผสมแล้วก็ปล่อยไปตามนี่เลยอันนี้คือทุเรียนก่อนให้ดูทุเรียนก่อนนะครับ เนี่ยมันก็แทงยอดด้วยอะไรด้วยตลอดเรื่อยๆนะเพื่อนนะเนี่ย ก็ผมสวนผมเป็นสวนปลอด สารพิษเนาะไม่มียาฆ่าหญ้าฆ่าแมลงนะเพื่อนเห็นปะ มันแรงก็มากินใบกินเลยเขาบอกว่า มันจะไม่โตไม่เตออะไรผมก็เห็นมันก็ดีเพี้ยไฟลายแดงผมก็ไม่มีนะ เพราะว่าระบบนิเวศผมเพื่อนดูหญ้ารอบๆมันก็รก รกทั้งสวนแหละอ่ะผมก็จะลดไปเงี้ยเพื่อน ลดรอบๆทรงพุ่มเพื่อนเนี่ยเห็นปะ เนี่ยเพื่อนลดรอบทรงพุ่มลดไป รอบทรงพุ่มเพื่อน เนี่ยลดไป โทษนะเพื่อน ลดได้หมด ลดไป ลดไป มาเพื่อน วาง เนี่ย ก็ลดไปเงี้ยผมก็ลดอย่างนี้เป็นประจำนะ ทุกๆ15 วันเพื่อน เนี่ย ช่อเชิมจะแข็งแรงเพื่อนเห็นปะ เนี่ย มันแข็งแรงมากๆเลยเพื่อน ไม่เคยฉีดยาแม้แต่ครั้งเดียวนะ เพี้ยไฟลายแดงมันไม่มีเพื่อน มันไม่มีจริงๆนะ ปลูกง่ายๆอ่ะเพื่อน เนี่ยแล้วไอ้น้ำหมักที่ผมลดเนี่ยเพื่อนดูฟิกอะ ฟิกเนี่ยเขาบอกว่า มัน ไม่ทนเชื้อราอะไรเพื่อนดู <laughs> เพื่อนดูอันนี้ไม้นำเข้าไม้นอกนะ มันไม่ทนต่อเชื้อรามันก็ไม่ตายนะครับแต่พวกน้ำหมักปลาพวกนี้จะอย่าใส่เยอะเพื่อน ห้ามไม่ใส่เลยยิ่งดีแต่ใช้ไตรโคเดอร์มาได้ผสมกับข้าวที่ผมทำอ่ะเพื่อนไปดูคลิป หลังๆนี่ก็ได้นะครับเพื่อนจะเห็นเลยว่า มันก็จริงๆมันก็ไม่ต้องยากมากก็ได้นะครับทำให้มันง่ายๆซะ เนี่ยเพื่อน ถ้ามันตายมันตายไปแล้วเพื่อน เนาะ ไอ้ ต้นเล็กอ่ะผมพาไปดูต้นเล็กด้วยต้นเล็กนี่เพิ่งปลูกได้2 เดือนครึ่งมั้งจะ2 เดือนครึ่งมั้งเนี่ย มันก็กำลังปรับสภาพมันก็ไม่ได้สวยหรอกเพื่อนจริงๆมันไม่ได้สวยนะตอนนั้นมันขาดน้ำไปด้วย มันระบบน้ำมัน จะบอกระบบน้ำเสียไอ้มอเตอร์มันพังมันทำให้ ต้นทุเรียนผมอ่ะมันเกือบตายนะมันเกือบตาย เพราะมันขาดน้ำนะ แต่นี้มันเริ่มฟื้นแล้วนะครับ เพราะผมอะ อยู่กรุงเทพนะครับ ก็เสาร์อาทิตย์ก็จะมาทีนึงเนาะแล้วก็มาลดอะไรเงี้ยนะครับ เพื่อนก็จะเห็นว่า เนี่ยผมก็คุมโคนไว้เงี้ย นะนี่ปลูกแบบลอยนะเพื่อนนะเพื่อนจะเห็นถุงนะปลูกลอย เห็นถุงปะตัดถุงครึ่งนึงแล้วก็ฝังลงไปในดินนะครับเพื่อนเนี่ยมันก็แตกเหมือนกัน เนี่ยเพื่อน นะครับ คือถ้าเขาแตกใบอ่อนที่อื่นเขาแตกใบอ่อนแล้วเราไม่แตกอ่ะ อันนี้ถือเราแปลก นะเอางี้นะครับ ถือว่าเราแปลก เนี่ยครับเพื่อนเนี่ยง่ายๆ นะครับ ชวนเพื่อนมาทำกันแหละมันไม่ ได้ยากอะไรอ่ะเพื่อน เนาะ มันไม่ได้ยากเลย เรา ปลูกทิ้งไว้มีคนบูลลี่ผมมาเพื่อนว่าทำทำไมระบบ ทำยังไม่พร้อมอยู่เพิ่งทำโอ้โห คือถ้าผมเชื่อเขาวันนั้นนะผม ไม่ได้มีต้นทุเรียน2 ปีไซส์นี้นะถามว่าไม่พร้อมยังไงเพื่อนตอนผมทำให้เขาดูเนี่ยว่าระบบน้ำผมเป็นงี้ผมไม่ค่อยมีตังค์เนี่ยเพื่อนผมใช้สายอย่างเงี้ยสายน้ำหยดเพราะทุเรียนเขาไม่ทำกันนะไอ้สายน้ำหยดเนี่ยแต่ผมทำมาเพื่อน เนี่ย ผมทำสายน้ำหยด ราคา1,000 กว่าบาทรวมหมดเสร็จแล้วรวมมอเตอร์นะ1,000 กว่าบาท นะ แล้วมี timer ด้วย <coughs> มีแผงโซลาร์เซลล์ด้วยให้มันลดทุกวันเพื่อน เนี่ยมันก็ได้2 ปีละ2 ปีประมาณสัก 3-4 เดือนแหละ 2 ปี 3-4 เดือน ก็ได้ไซส์ประมาณนี้ นะเพื่อน เนี่ยเดี๋ยวต่อไปเรา ทำงานไปเรามีกำลังใจมีตังค์ แล้วเราก็ทำระบบน้ำดีๆมันก็ได้แล้วล่ะ นะครับผมตอนนี้เราเอางี้ไปก่อน นะครับ นะเพื่อน ชวนเพื่อน ก็ ไม่ต้องพร้อมหรอกเพื่อน ทำไหนได้ทำไปก่อนเลยแต่ต้องมีระบบน้ำก่อนอันดับแรกอันดับแรกต้องมีน้ำอ่ะมากนั่งมากน้อยไม่เป็นไรระบบน้ำมีมากน้อยไม่เป็นไร นะครับแต่ขอ มีใจทำไปก่อนนะครับแต่ถ้ามีระบบน้ำเลยยิ่งดี นะครับถ้าคิดจะทำจริงอ่ะผมแนะนำก็เก็บเงินก่อนแล้วก็ทำระบบน้ำ นะครับทำระบบน้ำก่อนอันดับแรกให้มีน้ำก่อน แล้วเดี๋ยวต้นไม้อะไรค่อยตามมาอันนี้จะดีมากนะครับ เนาะแต่ผมทำผมใจร้อน <laughs> ผมก็ปลูกต้นไม้มาก่อนอันนี้คือผิดนะจริงๆต้องมีระบบน้ำก่อน นะครับ โอเคแล้วเพื่อนสวัสดีครับ